สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ ชุดวิชา แปดสองสามสองห้า ความขัดแย้งและความร่วมมือระหว่างประเทศ วันนี้เราจะมาพบกับหน่วยที่ สิบสาม เรื่องปัญหาอาณาเขตและการแก้ไขปัญหาสงครามนะครับ แน่นอนว่าคนเขียนนะครับเป็นผู้เดียวกันกับหน่วยที่ สิบสอง ก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูเกียรติ พนัสพรประสิทธิ์ ส่วนผมผู้บรรยายครับ ท่านเดิมครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อาทิตย์ทองอิน อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์ มสธ.ของทุกคนนะครับ เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกครับ เวลาเราพูดถึงอาณาเขตและพรมแดนเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าหลายคนก็อาจจะใช้ศัพท์ไปศัพท์มาระหว่างพรมแดน ชายแดน เขตแดน เส้นแบ่งเขตแดนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ความหมายของอาณาเขตและพรมแดนนั้น ตามตำราของเรานั้นมีอยู่ สาม ฐานะความหมายด้วยกัน ซึ่งก็ปรากฏอยู่บนสไลด์นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละฐานะความหมายของมัน ในฐานะความหมายแรกครับอาณาเขตและพรมแดนในฐานะที่เป็นมิติหนึ่งของกำลังอำนาจแห่งชาติ หมายถึงอะไรบ้างนะครับ ความหมายของมันก็คือว่าเวลาเราพิจารณาเรื่องอาณาเขตและพรมแดนในฐานะที่เป็นกำลังอำนาจแห่งชาติเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ จะพบว่าปัญหาอาณาเขตและพรมแดนนั้นเป็นประเด็นปัญหาพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการของการก่อตั้ง การดำรงอยู่ การแข่งขัน และการขยายตัวของสังคมการเมืองมนุษยชาติเนี่ยมาเป็นเวลานานแล้ว ไม่ว่าจะอ้างอิงอยู่กับประวัติศาสตร์โบราณในยุคของตะวันตกนะครับ พวกกรีกโรมัน หรือในฝั่งของเอเชียของเราเนี่ยนะครับ ก็จะพบว่าล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาเรื่องของการแย่งชิงว่าอาณาเขตของใครเป็นยังไงถึงไหนอย่างไร เพราะจะสัมพันธ์กับอะไรครับ กับการได้มาซึ่งการครอบครองทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งก็จะเป็นกำลังอำนาจแหล่งที่มาของการสะสมอำนาจของชาตินั่นเองทั้งในทางเศรษฐกิจและการเมืองนะฮะการเป็นรัฐชาติที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งเกิดขึ้นตามสนธิสัญญาสันติภาพเวสต์ฟาเลียปี หนึ่งหกสี่แปด เนี้ยก็จำเป็นจะต้องมีอาณาเขตและพรมแดนที่ชัดเจนรองรับนะผมให้สูตรจำง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับว่าองค์ประกอบของรัฐสมัยใหม่หรือรัฐชาติตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศนี้ก็คือมีองค์ประกอบสี่อย่างใช่ไหมครับอย่างที่หลายท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วหนึ่งก็คือประการแรกสุดเลยคือเรื่องนี้แหละครับการมีอาณาเขตที่แน่นอนสองมีประชากรที่แน่ชัดสามมีรัฐบาลและสี่มีอำนาจอธิปไตยหรือความสามารถในการดำเนินการระหว่างประเทศในฐานะนิติบุคคลนะฮะ ในเมื่อนะครับ อาณาเขตและพรมแดนนี้มีความสำคัญเช่นนี้ในเรื่องของการเป็นกำลังอำนาจแห่งชาติ ก็จึงนำมาซึ่งปรากฏการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศเห็นไหมครับชื่อชุดวิชาของเราในมิติของการแข่งขันแย่งชิงอาณาเขตและขยายพรมแดนนี้เป็นเรื่องพื้นฐานของปัญหาความขัดแย้งมากมายเต็มไปหมดเลยตั้งแต่ยุคอดีตนะครับไล่มาจนถึงยุคลัทธิอาณานิคมลัทธิจักรวรรดินิยมแบบเก่าแบบใหม่สงครามระหว่างมหาอำนาจในยุโรปสงครามโลกทั้งสองครั้งสงครามในภูมิภาคต่างๆสงครามภายใต้ความขัดแย้งสงครามต่างๆนานาเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับหลายสงครามหรือส่วนใหญ่ของสงครามล้วนมี สาเหตุปัญหามาจากการแข่งขันแย่งชิงอาณาเขตอยู่ทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นปัญหานี้จึงเป็นปัญหารากฐานนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากไปกว่านั้นนะครับในยุคปัจจุบันนี้ลักษณะของปัญหาอาณาเขตและพรมแดนเนี่ยมันมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมคือไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างรัฐกับรัฐอีกต่อไปแล้วแต่เป็นปัญหาสำคัญอยู่ภายในรัฐแต่ละรัฐเมื่อรัฐต้องเผชิญการเรียกร้องของชนกลุ่มน้อยภายในรัฐซึ่งต้องการแยกดินแดนหรือทวงคืนเอกราชในความหมายของเขานะครับ ประการถัดมานะครับเราลองมาพิจารณาว่าอาณาเขตและพรมแดนในฐานะที่สองก็คือฐานะความหมายที่เป็นส่วนหนึ่งของภูมิรัฐศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์หมายถึงอะไรครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างภูมิศาสตร์กับการเมืองนั่นเองนะฮะว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงที่ตั้งขนาดรูปร่างและลักษณะทางกายภาพเนี่ยนะครับของอาณาเขตที่ตั้งของรัฐนั้นๆเนี่ยล้วนมีความเกี่ยวข้องกับอำนาจทางการเมืองทั้งสิ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับที่ตั้งเนี่ยกรณีที่ประเทศหรือสังคมการเมืองหนึ่งๆถูกขนาบข้างด้วยประเทศเพื่อนบ้านที่มีขนาดใหญ่กว่าและมีนโยบายไม่เป็นมิตรอีกด้วยเนี่ยนะแน่นอนว่ารูปแบบของการกำหนดนโยบายต่างประเทศก็ต้องเป็นแบบหนึ่งใช่ไหมครับแต่หากว่ากรณีของรัฐนะครับที่ตั้งโดยไม่มีทางออกทะเลก็จะมีความอ่อนแอในเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะเพราะว่าต้องแสวงหาทางออกสู่ทะเลนะครับหรือกรณีที่มีพรมแดนทางบกติดกับหลายประเทศก็โอ้โหต้องเต็มไปหมดเลยนะครับในการวางนโยบายที่จะสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆทั้งในเชิงโอกาสและในเชิงความเสี่ยงในเชิงโอกาสเช่นอย่างไรครับเช่นประเทศไทยเนี่ยเราตั้งอยู่ในพรมแดนทางบกที่ติดกับหลายประเทศอย่างที่ทุกท่านทราบดีไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวกัมพูชาหรือประเทศมาเลเซียตอนล่างนะครับทำให้เราอยู่ในสถานะที่เป็นศูนย์กลางของการคมนาคมขนส่งแล้วก็เป็นหับนะหรือว่าเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจได้แต่ขณะเดียวกันนะครับเราจะเห็นว่าเราเป็นทางผ่านของปัญหาเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์การค้ายาเสพติดการทำพาสปอร์ตปลอมเอกสารปลอมต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยเช่นเดียวกันนี่คือลักษณะนะครับทางภูมิศาสตร์ที่ตั้งที่ส่งผลกระทบต่อทิศทางความสัมพันธ์ทางการเมืองนะฮะ ขนาดรูปร่างและลักษณะทางกายภาพก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นคุณลักษณะพื้นฐานที่บ่งบอกว่าแนวทางทางการเมืองขีดอำนาจกำลังแห่งอำนาจเนี่ยจะเป็นอย่างไรของรัฐต่างๆนะฮะ ทีนี้มาดูฐานะความหมายสุดท้ายนะครับก็คือในฐานะที่อาณาเขตและพรมแดนนี้เป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศนะฮะมันมีลักษณะอย่างไรนะฮะ ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตั้งแต่อดีตนะครับอย่างที่นำเรียนไปแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ปัญหาอาณาเขตเนี่ยมันมีโอกาสเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างประเทศอยู่เสมอหลายครั้งนะครับมันเป็นแค่เรื่องของความขัดแย้งที่ไกล่เกลี่ยนะครับหรือเป็นข้อพิพาทที่เจรจากันได้แต่อีกหลายครั้งเนี่ยมันขยายเป็นวิกฤตการณ์และสงครามอย่างเต็มรูปแบบระหว่างกันกรณีที่รัฐเอกราชนะครับไม่สามารถตกลงกันได้ว่าอาณาเขตระหว่างกันนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับอันนี้ก็นำมาซึ่งปัญหาเต็มไปหมดเลยเราจะเห็นปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นทั่วโลกและอย่างกรณีศึกษาที่เราจะพบนะครับในกรณีปัจจุบันนี้อย่างกรณีข้อพิพาททะเลจีนใต้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่รัฐเอกราชสองรัฐ ซึ่งขัดแย้งกันเรื่องนี้แต่เต็มไปหมดเลยไล่มาตั้งแต่จีนเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนเต็มไปหมดเลยและตอนหลังก็มีออสเตรเลียมาข้องเกี่ยวด้วยนะตรงนี้เราจะเห็นว่านั่นก็คือพื้นฐานอยู่ที่เรื่องของอาณาเขตว่าจะไปจบลงสิ้นสุดลงที่ตรงไหนนะครับประเทศที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างประเทศด้านปัญหาอาณาเขตและพรมแดนเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่มีระบบการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยหรือเป็นแบบอำนาจนิยมแบบรวมศูนย์อำนาจก็ได้ทั้งสิ้นเลยดังนั้นจึงไม่เกี่ยวกับว่าระบบอำนาจระบบการเมืองแบบประชาธิปไตยจะไม่มีความขัดแย้งเรื่องเขตแดนอันนี้ก็คือไม่จริงนะครับก็จะเป็นปัญหาที่ทุกระบบการเมืองประสบเหมือนกันหมด ขณะเดียวกันรูปแบบและลักษณะของการใช้ความรุนแรงที่เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างประเทศซึ่งมีสาเหตุจากอาณาเขตเนี่ยนะครับก็จึงเกิดขึ้นมากมายนะมีหลายระดับความรุนแรงไล่ตั้งแต่น้อยไปหามากเช่นการปะทะกันตามพรมแดนอันนี้เราก็จะเห็นข่าวเนาะอย่างกรณีประเทศไทยกับกัมพูชาก็มีอยู่เป็นระยะใช่ไหมครับการแทรกแซงการรุกรานหรือการบุกรุกรวมไปถึงการครอบครองเข้าไปครอบครองเลยก็มีอย่างกรณีที่อิรักนะครับกับคูเวตเนี่ยก็ในช่วงเวลาทศวรรษปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นปัญหาอาณาเขตแต่นะครับดำเนินแก้ไขด้วยวิธีการเข้าไปบุกบุกรุกยึดครองโดยประเทศอิรักนะครับ ต่อมานะครับเราเห็นสภาพของปัญหาแล้วนะเรามาดูสาเหตุของมันบ้างว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างปัญหาอาณาเขตและพรมแดน เช่นเดียวกันกับปัญหาทางการเมืองปัญหาทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอื่นๆนะครับก็คือแม้ว่าเราจะจำแนกว่าสาเหตุปัญหาอาณาเขตเนี่ยมันมีอยู่สามด้านสามมิติแต่ในความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงสามมิติเหล่านั้นอาจจะมีความ ส่งผลกระทบซึ่งกันและกันหรือเป็นสาเหตุร่วมกันทั้งสามประการก็ได้นะครับเราลองมาไล่ดูทีละอันนะครับ ในมิติทางประวัติศาสตร์นะครับลองดูกรณีศึกษาที่ยกมาในตำรานะครับก็คือปัญหาชนกลุ่มน้อยชาวเคิร์ดในตะวันออกกลางเนี่ยประการแรกก็คือว่าในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยกลุ่มชนที่เราเรียกว่าชาวเคิร์ดนั้นตั้งรกรากอยู่ดั้งเดิมมาในพื้นที่แห่งหนึ่งมานานแล้วตั้งแต่โบราณ ในวันที่เขา peak ๆเนี่ยนะครับสามารถมีกำลังอำนาจได้สูงเนี่ยเขาก็ตั้งรัฐขึ้นมาที่ชื่อว่าเคิร์ดดิสถานก็คือสถานแห่งชาวเคิร์ดนั่นเอง แล้วก็อยู่ภายใต้จักรวรรดิใหญ่ของโลกมุสลิมคือจักรวรรดิออตโตมันทีนี้ถ้าใครติดตามสงครามโลกนะครับชอบประวัติศาสตร์โลกแบบนี้จะพบว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นจบลงด้วยการพ่ายแพ้ของออตโตมัน ปัญหาก็คือออตโตมันแตกพอออตโตมันแตกแล้วเกิดอะไรขึ้นมาครับบรรดารัฐต่างๆอาณาจักรต่างๆที่อยู่ภายใต้ออตโตมันก็ต้องมองหน้ากันเลิ่กลั่กว่าแล้วเราจะมีเอกราชไหมหรือเราต้องขึ้นอยู่กับพวกผู้ชนะสงครามก็จึงเกิดนะครับ <coughs> นโยบายภายใต้กรอบของสหประชาชาติที่เรียกว่าระบบอานัตหรือ Mandate System ที่บอกว่ากลุ่มชนชาติต่างๆนั้นก็คงจะต้องมีอิสระเอกราชในตนเองนั่นแหละเพียงแต่พวกเขาอาจจะยังไม่พร้อมจึงต้องมีรัฐผู้ชนะสงครามนำโดยอังกฤษและฝรั่งเศสเนี้ยมาประคับประคองและช่วยเซตระบบขึ้นมาใหม่นะครับปัญหาเกิดขึ้นตรงนั้นแหละครับพอเซตระบบขึ้นมาใหม่กับไม่มีคำว่าเคิร์ดอยู่ใน แผนที่โลกเคิร์ดนะครับที่เป็นชนชาตินี้กลับถูกแบ่งแยกกระจัดกระจายไปอยู่ในสี่ประเทศก็คือซีเรียอิรักตุรกีและอิหร่านจนกลายเป็นชนกลุ่มน้อยในระบบการเมืองของประเทศเหล่านั้น ปัญหาที่พัวพันตามมาก็คือชาติทั้งสี่ประเทศนี้นะครับก็ มีปัญหาความลำบากในการกระบวนการสร้างชาติเพราะต้องนับรวมชนชาวเคิร์ดที่ไม่ใช่กลุ่มชนชาติหลักของตัวเองเข้าไปไว้ในชาติใหม่ที่ต้องสร้างขึ้นด้วยนะครับดังนั้นหลายคนก็ถึงมองในเชิงทฤษฎีสมคบคิดว่ามันเป็นการวางยาของโลกตะวันตกหรือเปล่าที่ทำให้วางเมล็ดพันธุ์ทิ้งไข่เอาไว้ให้ภูมิภาคตรงนี้ไม่สามารถที่จะแสวงหาเสถียรภาพและความสงบได้นะก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกันต่อไปนะครับความพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งของออตโตมันเนี่ยมันจึงเป็นปัจจัยสำคัญนะครับของปัญหาอาณาเขตในภูมิภาคตะวันออกกลางแล้วก็เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่นำมาซึ่งนะครับระบบที่เราเรียกว่าระบบอานัตดังที่ได้กล่าวถึงข้างต้นนั่นเอง นักศึกษาจำคำนี้ดีๆนะครับเพราะว่าน่าจะเจอในอีกชุดวิชาอื่นด้วยนะครับก็คือระบบอานัตเป็นปัจจัยสำคัญที่นำมาซึ่งปัญหา หลากหลายมากๆนะครับในภูมิภาคตะวันออกกลางรวมถึงปัญหาอาณาเขตด้วยนอกจากกรณีของชาวเคิร์ดที่ได้ยกตัวอย่างมาข้างต้นแล้วเนี่ย เอ่อเราจะเห็นว่าตัวอย่างอีกเต็มไปหมดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับกรณีของประเทศอย่างอิรักและซีเรียเนี่ยนะฮะ เดิมเขาก็เป็นอาณาจักรของเขาอยู่ภายใต้จักรวรรดิออตโตมันแต่การลากเส้นแผนที่ขึ้นมาใหม่สร้างรัฐสมัยใหม่นะครับโดยการชี้นำโดยการกำกับของอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ย นะกับลากให้นะครับซีเรียนั้นประกอบขึ้นด้วยกลุ่มชนส่วนใหญ่ที่เป็น ซุนนี ก็คืออิสลามสำนักคิดซุนนีนะฮะแต่ชนชั้นนำที่ปกครองเป็นชนกลุ่มน้อยที่เป็นอิสลามชีอะห์ ส่วนอิรักนั้นกลับกันนะครับกลายเป็นดินแดนแผนที่ที่เกิดขึ้นโดยมีประชากรส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชนมุสลิมชีอะห์ แต่ชนชั้นนำเป็นมุสลิมซุนนี อย่างนี้เป็นต้นนะครับทำไมไม่ลากให้กลุ่มชนชีอะห์อยู่ด้วยกันและกลุ่มชน ซุนนีอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นต้นหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับเป็นปัญหาคลาสสิกที่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศในยุคสมัยปัจจุบันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่รู้จะจบอย่างไรก็คือปัญหาปาเลสไตน์ นะฮะ ระบบอานัตนี้เองเนี่ยนะครับได้นำมาซึ่งการจัดวางนะครับตั้งเกิดเป็นประเทศใหม่ขึ้นมาตามมติสหประชาชาติในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ก็คือรัฐอิสราเอล ขึ้นมาท่ามกลางการแวดล้อมของประเทศอาหรับเต็มไปหมดเลยและขึ้นมาบนดินแดนที่มีกลุ่มชนเดิมดำรงอยู่แล้วต้องไม่ลืมว่านะครับดินแดนทุกแห่งนี้มันมีคนอยู่อาศัยมันไม่ใช่ที่รกร้างว่างเปล่าดินแดนที่ตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับก็ตั้งขึ้นมาบนพื้นที่ที่มีกลุ่มชนที่เรียกว่าปาเลสไตน์ดำรงอยู่มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะครับแล้วก็เกิดรัฐอิสราเอลขึ้นมาจึงเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้ยากที่จะขัดแก้ไขความขัดแย้งขึ้นมานะครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปวิธีการแก้ไขนะครับเราก็พันอยู่กับเรื่องของการแบ่งแผนที่แบ่งอาณาเขตระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ว่าจะแบ่งอย่างไร ทีนี้นะครับข้อเสนอของสหประชาชาติที่บอกว่าเอ่อเราไม่เชียร์ทางใดทางหนึ่งอ่ะเราให้ทั้งสองรัฐเนี่ยอยู่ดำรงอยู่ร่วมกันรับรองความเป็นรัฐทั้งคู่ที่เรียกว่า two state solution หรือแนวทางสองรัฐก็กลับกลายเป็นว่าก็มีปัญหาที่ทำให้ไปไม่สุดทาง ได้อีกนะครับจากเรื่องของอาณาเขตนี่แหละเพราะอะไรครับเพราะถ้าใครเปิดแผนที่ตามนะครับจะพบว่า สองรัฐที่ว่าเนี่ยหมายถึงรัฐอิสราเอลตั้งอยู่ตรงกลางมีอาณาเขตขนาดใหญ่ ส่วนปาเลสไตน์นั้นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คั่นกลางด้วยอิสราเอลส่วนหนึ่งเรียกว่าเวสต์แบงก์อีกส่วนหนึ่งเรียกว่าฉนวนกาซา ดังนั้นก็จึงเป็นไปได้ยากที่รัฐสองรัฐเอ่อรัฐใดรัฐหนึ่งจะดำรงอยู่โดยมีอาณาเขตที่ถูกกั้นด้วยอีกรัฐหนึ่งที่เป็นศัตรูกัน นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นข้อถกเถียงที่เขาเกิดขึ้นนะครับในการที่จะ หาทางออกเรื่องของปาเลสไตน์เราจะเห็นว่านะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ปัญหาเรื่องของอาณาเขตและดินแดนนะครับรวมถึงปัญหาที่เป็นเรื่องของความรุนแรงทางการเมืองในโลกตะวันออกกลางนั้นไม่มากก็น้อยพัวพันอยู่กับการเซตระบบระหว่างประเทศหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมานะครับขอโทษทีนะครับที่เราเรียกว่าระบบอาณัตินะฮะแล้วก็จัดวางโดยการไม่ได้คำนึงถึง ข้อเท็จจริงด้านประวัติศาสตร์สังคมเชื้อชาติศาสนาหากแต่ว่านะครับคำนึงถึงความสะดวกสบายของรัฐมหาอำนาจในการจะตกลงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ตัดสินใจอยู่บนฐานของความผลประโยชน์แห่งชาติที่มีกับชนชั้นนำในประเทศต่างๆนะเราจะพบว่านะครับปัญหาลักษณะนี้เนี่ยนะฮะด้วยสาเหตุในมิติทางประวัติศาสตร์และการเมืองเนี่ยนะครับมันปรากฏขึ้นใน ทั้งปัญหาพรมแดนเขตแดนในแบบดั้งเดิมก็คือระหว่างรัฐกับรัฐ แล้วก็ปัญหาพรมแดนเขตแดนในแบบสมัยใหม่ก็คือภายในรัฐขึ้นมาเองด้วยนะครับตัวอย่างใกล้ตัวที่สุดเลยก็คือกรณีของประเทศไทยเราเนี่ยแหละนะครับในกรณีของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งก็มีกลุ่มนักต่อสู้กลุ่มติดอาวุธนะครับที่ต้องการที่จะเรียกร้องเอกราช ในนามกลุ่มหลักก็คือ บี อาร์ เอ็น ใช่ไหมครับ บี อาร์ เอ็น ก็คือ Barisan Revolusi Nasionalis นะครับก็คือ National นะครับก็คือแนวร่วมปฏิวัติแห่งชาตินะเขาก็เรียกกลุ่มตัวเองเหล่านั้น ไม่มากก็น้อยนะครับเเขาย้อนกลับไปถึงการเกิดเส้นเขตแดนในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ว่านะครับเกิดขึ้นด้วยความไม่เป็นธรรมโดยไปแบ่งเขาเนี่ยออกจากกลุ่มชนที่เป็นมาลายูด้วยกันในตอนเหนือของมาเลเซียซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็อยู่กับประเทศมาเลเซีย นะฮะกลุ่มรัฐเหล่านั้นเนี่ยกลุ่มชนเหล่านั้นเนี่ยนะครับในวันที่ถูกแบ่งนั้นก็ยังมีอาณาจักรอิสระนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์จากเจ้าอาณานิคมก็คืออังกฤษในการได้รับเอกราชส่วนตัวเขาพอถูกแบ่งให้มาอยู่กับไทยนะครับกับก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะได้รับเอกราชเหมือนที่อังกฤษให้กับรัฐอื่นๆในมาเลเซียจนกลายเป็นสหพันธรัฐมาเลเซียขึ้นมาได้ เห็นไหมครับดังนั้นปัญหาที่ใกล้ตัวเราเนี่ยที่ยังคงมีเหตุการณ์ความรุนแรงอยู่ทุกวันนี้แล้วล่าสุดไม่นานมานี้เนี่ยก็โอ้ยิงกันนัวเลยนะครับปิดล้อมจับกุมแล้วก็ปะทะกันอย่างรุนแรงในบาเจาะในที่ต่างๆเนี่ยก็มีรากเหง้านะครับสาเหตุ ในมิติหนึ่งเป็นเรื่องของอาณาเขตและดินแดนเช่นเดียวกัน นะฮะปัญหาลักษณะนี้เนี่ยนะครับเป็นปัญหาคลาสสิกนะครับที่เกิดขึ้นในหลายที่ทั่วโลกไม่ใช่เพียงแค่ในกรณีศึกษาในตำรานะครับหรือกรณีใกล้ตัวอย่างประเทศไทยแต่เกิดขึ้นในหลาย ๆ ที่นะครับที่มีรากเหง้าสาเหตุมาจากประวัติศาสตร์และการเมืองเพื่อนบ้านของเราก็มีครับก็เจอครับอย่างกรณีของเมียนมาก็จะมีกรณีของรัฐยะไข่นะครับก็คือกลุ่มชนที่เราเรียกว่าโรฮิงญานั่นเองที่ถกเถียงกันมานานว่าโรฮิงญานั้นอยู่ตรงนั้นมาดั้งเดิมอยู่แล้วหรือเป็นกลุ่มชนที่อังกฤษนำเข้ามาในช่วงล่าอาณานิคมโดยส่วนใหญ่เป็นชาวเบงกอลเบงกาลีหรือก็คนที่คล้ายๆกับพวกบังกลาเทศในปัจจุบันนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงว่าเขามีสิทธิชอบธรรมเหนือดินแดนที่เขาอยู่ปัจจุบันหรือไม่ นะฮะกลุ่ม หลายๆกลุ่มนะครับในอินเดียในบังกลาเทศในปากีสถานก็มีการต่อสู้เช่นนี้เช่นเดียวกันนะครับเรื่องอาณาเขตและดินแดนนี้ มันจึงมีมิตินะครับของสาเหตุปัญหามิติทางประวัติศาสตร์และการเมืองเนี่ยเป็น สาเหตุรากเหง้าหลักนะครับแล้วก็สำทับด้วยอีกสองมิติสาเหตุที่เราจะพูดถึงต่อไปนะครับก็คือเรื่องของทางทรัพยากรธรรมชาตินะซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครผ่านวิชาเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศมาแล้วก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับว่าเศรษฐกิจกับการเมืองนั้นเป็นเสมือนสองด้านของเหรียญเดียวกันที่แยกไม่ขาดเราคงพูดได้ไม่เต็มปากว่าการเกิดปัญหาอาณาเขตนั้นมี วัตถุประสงค์หรือมีสาเหตุจากบริษัทการเมืองอย่างเดียวโดยไม่เกี่ยวกับการได้มาซึ่งการครอบครองทรัพยากรซึ่งเป็นมิติเศรษฐกิจและในทางกลับกันเราก็คงพูดไม่ได้ว่าการเกิดขึ้นของปัญหาอาณาเขตนั้นเป็นผลมาจากการแย่งชิงทรัพยากรอย่างเดียวโดยไม่เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มาว่าเขาต้องการยืนยันความชอบธรรมเหนือพื้นที่ตรงนั้นในทางการเมืองนะดังนั้นจะเห็นว่าเศรษฐกิจกับการเมืองนะครับหรือมิติทรัพยากรธรรมชาติกับมิติประวัติศาสตร์การเมืองที่เราพูดถึงกันไปแล้วเนี่ยเป็นมิติที่เกี่ยวโยงกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับการจะชี้ว่านะครับสาเหตุเหล่านี้จะถูกแก้ยังไงเพื่อให้อาณาเขตมันแน่นอนแน่ชัดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมิติทางสังคมจิตวิทยาและชาตินิยมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ผู้นำแบบไหนถ้าผู้นำหรือผู้กำหนดนโยบายเป็นคนแข็งกร้าวนโยบายต่างประเทศก็จะก้าวร้าวถ้าผู้นำเป็นสายสันตินโยบายก็อาจจะไปในทางของความร่วมมือมากกว่าความขัดแย้งนะครับอันนี้ก็คือประเด็นในส่วนที่ที่ได้กล่าวไปเรื่องของสาเหตุนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะได้เจอกับประเด็นต่อไปครับผม ต่อมานะครับ ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับชาวเคิร์ดมีนโยบายนะครับหรือมีอุดมการณ์ที่จะรณรงค์ข้ามอาณาเขตและพรมแดนที่จะรวมชนชาติเคิร์ดขึ้นมาที่กระจัดกระจายกันเนี้ยสร้างรัฐขึ้นมาจึงทำนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งนะครับระหว่างรัฐที่มีชนกลุ่มน้อยชาวเคิร์ดและหวาดระแวงกันเช่นซีเรียกับตุรกีเป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นรากฐานที่มาที่ทำให้เห็นว่ากรณีมิติเชิงการเมืองมิติเชิงประวัติศาสตร์การเมืองเนี้ยมันวางรากฐานให้กับปัญหาอาณาเขตและพรมแดนในแบบที่เราเห็นจากกรณีศึกษาของชาวเคิร์ดเช่นนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่นะครับที่ทำให้เห็นว่าชาวเคิร์ดเป็นจุดสีเหลืองๆเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ในสี่ประเทศหลักๆนะครับซึ่งถ้าเรานับแค่ กลมๆเหลืองๆเนี่ยนะครับที่กลมหนึ่งกลมเนี่ยเรียกว่าหนึ่งล้านคนที่เป็นชาวเคิร์ดถ้าเราลากเส้นแผนที่รวมกันเนี่ยก็จะได้ประเทศชาวเคิร์ดที่ไม่ได้เล็กเลยทีเดียวนะแต่เขาพอถูกลากเส้นแบ่งเขตแดน <coughs> โดยรัฐตะวันตกเนี่ยเขากลับกระจัดกระจายไปในสี่รัฐด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นรากฐานของปัญหาเชิงอาณาเขตนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสาเหตุในเชิงมิติทรัพยากรธรรมชาติจะเห็นว่าการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับปัญหาอาณาเขตมาอย่างยาวนานและหลายครั้งก็ขยายตัวจนกลายเป็นสงครามมาแล้วนะครับ กรณีที่น่าสนใจนะครับในยุคสมัยปัจจุบันอย่างเช่นการตัดสินใจบุกอิรักของอเมริกาในปี สองพันสาม แม้ว่าจะมีข้ออ้างนะครับในเรื่องของการเข้าไปล้มระบอบซัดดัมฮุสเซนที่ให้การสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายโดยเฉพาะกลุ่มอย่างอัลกออิดะ ซึ่งภายหลังเนี่ยข้อมูลจำนวนมากก็พิสูจน์ว่าไม่ได้จริงนะครับกลุ่มอัลกออิดะกับรัฐบาลของฮุสเซนเนี่ยเป็นคนละกลุ่มกันนะก็จึงมีการหาข้อมูลใหม่นะครับแล้วก็พูดถึงว่าจริงๆแล้วอเมริกาต้องการเข้าไปเพื่อควบคุม กระบวนการของการผลิตแล้วก็ ห่วงโซ่นะครับอุปทานของน้ำมันมากกว่านะนี่ก็เป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงและหาคำตอบกันนะครับใครสนใจเรื่องนี้ก็สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นหัวข้อในการศึกษาระดับปริญญาโทต่อไปได้นะครับ ประการถัดมานะเราจะเห็นกรณีแย่งชิงกรรมสิทธิ์และอธิปไตยเหนือหมู่เกาะต่างๆในบริเวณทะเลจีนใต้ที่เราเรียกว่าข้อพิพาททะเลจีนใต้นั่นเองแล้วก็อีกหลายๆเคสนะครับที่เป็นการแย่งชิงกันปัญหาใกล้ตัวของเราที่น่าสนใจและจับตามองก็คือปัญหาเรื่องของลุ่มน้ำโขงนะครับที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนแล้วก็มีอเมริกาเข้ามาแทรกแซงในตอนล่างของแม่น้ำโขงน่าสนใจว่าเรื่องนี้จะไปเดินทางไปยังไงต่อเป็นประเด็นที่ทุกคนต้องติดตามนะครับเพราะว่าใกล้กับตัวเรามากนะครับนี่ก็เป็นแผนที่เนาะที่แสดงให้เห็นถึงข้อพิพาททะเลจีนใต้อย่างที่ผมบอกครับมีหลายประเทศเกี่ยวข้องมากๆเลยนะฮะ ประการสุดท้ายครับก็คือสาเหตุของปัญหาอาณาเขตในมิติเชิงสังคมจิตวิทยาและชาตินิยมนะฮะเราจะเห็นว่าระดับของการวิเคราะห์ในมิตินี้เนี่ยมันจะลงมาที่ระดับปัจเจกบุคคลนะครับก็คือระดับของผู้นำประเทศที่มีผลต่อการกำหนดนโยบายเราจะเห็นว่าผู้นำที่มีบุคลิกมีวิธีคิดมีภูมิหลังแตกต่างกันนั้นจะมีวิธีการในการดำเนินการต่อปัญหาความขัดแย้งอาณาเขตนี้แตกต่างกันบางคนนะครับเน้นนโยบายต่างประเทศแบบรักสันติบางคนที่ เป็นเชิงก้าวร้าวเผชิญหน้านะซึ่งความก้าวร้าวเผชิญหน้าอาจจะเป็นทั้งบุคลิกจริงๆหรือเป็นการแสดงก็ได้นะครับที่จะปลุกระดมนะครับชาตินิยมซึ่งเป็นแรง support แรงสนับสนุนทางการเมืองภายในประเทศก็เป็นไปได้นะครับบุคลิกอย่างเหล่านั้นเราอาจจะเห็นภาพลักษณ์ของอดีตประธานาธิบดีอย่างโดนัลด์ทรัมป์อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีบุคลิกแบบหนึ่งแน่นอนว่าวิธีการจัดการปัญหาอาณาเขตกับเม็กซิโกก็จะเป็นแบบหนึ่งอย่างที่เขาประกาศว่าฉันจะอยากอยากจะสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อป้องกันผู้ลี้ภัยหรือนู่นนี่นั่นแต่กรณีของโจไบเดนจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นมิติเชิงสังคมจิตวิทยาและชาตินิยมนะครับที่ชี้ให้เห็นว่าผู้นำประเทศที่มีบุคลิกแตกต่างกันนั้นจะมีวิธีการจัดการกับปัญหานี้แตกต่างกันซึ่งจะเป็นตัวกำหนดนะร่วมนะครับตัวหนึ่งที่บอกว่า ปัญหาอาณาเขตนั้นจะนำไปสู่ความร่วมมือหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศตามชื่อชุดวิชาของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกรณีศึกษานะครับมันมีหลายกรณีศึกษามากๆนะครับในตำราของเราก็จะมีอยู่สองถึงสามกรณีศึกษานะครับซึ่งผมจะขออนุญาตยกมาให้เห็นเพียงอันนึงนะครับในเชิงรายละเอียดนั้นโดยเวลาอันจำกัดนะครับ นะเวลานักศึกษาอ่านกรณีศึกษานะครับพยายามที่คิดในเชิงสาเหตุและผลลัพธ์ให้ได้นะครับว่าอะไรเป็นเหตุของอะไรเช่นกรณีนี้เนี่ยนะครับเป็นปัญหาอาณาเขตทางน้ำที่เรียกว่าน้ำชัดอันอาหรับนะครับก็คือแม่น้ำชัดแห่งอาหรับนั่นเองนะครับซึ่งเป็นปัญหาพรมแดนระหว่างอิรักกับอิหร่านซึ่งก็อยู่ในส่วนหนึ่งของปัญหาพรมแดนทางบกด้วยแล้วก็เป็นรากฐานที่นำไปสู่สงครามที่เรียกว่าสงคราม ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดแปด กินระยะเวลาเป็นสงครามเต็มรูปแบบ แปด ปีเต็มซึ่งซึ่งถ้าเราดูว่านะครับอิหร่านนั้นปฏิวัติอิสลามเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐอิสลามในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เนี้ยแปลว่าหนึ่งปีให้หลังเนี่ยเขาต้องเข้าสู่สงครามอย่างเต็มรูปแบบเป็นระยะเวลา แปด ปีเต็มกับอิรักที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ เราจะพบว่ากรณีศึกษานี้เนี่ยวิเคราะห์ในเชิงสาเหตุนั้นมันมีผสมกันเลยทั้งมิติทางประวัติศาสตร์การเมืองมิติทางทรัพยากรธรรมชาติและมิติเชิงสังคมวิทยาจิตวิทยาเช่นอย่างสุดท้ายเนี่ยนะครับปัจจัยผู้นำก็คือซัดดัมฮุสเซนขึ้นเป็นประธานาธิบดีอิรักในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และค่อนข้างมีแนวทางดำเนินนโยบายต่างประเทศที่แข็งกร้าวนะครับแล้วก็ไม่ประนีประนอมก็จึงเป็นเหตุเชิงสังคมจิตวิทยาที่ทำให้ตัดสินใจจะนำประเทศของตนเองนั้นแก้ไขปัญหาอาณาเขตชาติอันอาหรับเนี้ยกับอิหร่านในแบบของการเผชิญหน้านั่นเองนะฮะ นะถ้านักศึกษามองในภาพเหตุและผลเช่นนี้ได้ และโยงว่าเหตุเหล่านั้นจัดถือว่าเป็นเหตุในเชิงประวัติศาสตร์การเมือง เหตุในเชิงทรัพยากรธรรมชาติ หรือเหตุในเชิงสังคมจิตวิทยา ชาตินิยม ซึ่งเป็นสามสาเหตุสามมิติหลักๆนะครับที่อยู่ในตำราของเราได้แล้วเนี่ยนะครับแล้วสุดท้ายผลของปัญหาอาณาเขตนั้นนำไปสู่ความขัดแย้งหรือความร่วมมืออย่างไร ขัดแย้งขัดแย้งแบบปะทะ ขัดแย้งแบบพ่นน้ำลายใส่กัน หรือขัดแย้งแบบเป็นสงครามเต็มรูปแบบอย่างไรเนี่ยนะครับถ้านักศึกษาทำเช่นนี้ได้นะครับต่อกรณีศึกษาต่างๆ ก็มีความมั่นใจได้ว่าหน่วยที่ สิบสาม นั้นจะสามารถที่จะทำได้ในข้อสอบอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีตัวอย่างนะครับอีกหลายหลายอันเช่นเดียวกันนะครับ อย่างกรณี ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่ผมว่ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นการรุกรานนะครับคูเวตโดยประเทศอิรักภายใต้ซัดดัมฮุสเซนเช่นเดียวกัน หรือถ้าเราดูแผนที่นะครับในภาพใหญ่ของภูมิภาคที่เราเรียกว่าตะวันออกกลางหรือภูมิภาคอาหรับเนี่ยนะครับซึ่งรวมอิหร่านด้วยนะครับก็จะเห็นว่าธงสีเขียวนั้นคืออดีตปัญหาข้อพิพาททางดินแดนและทางบกที่จบและทางทะเลที่จบไปแล้วนะครับส่วนปัญหาที่ปักธงสีส้มและสีแดงนั้นคือปัญหาที่ยังดำเนินไปอยู่นะซึ่งก็จะพบว่าเป็นปัญหาอาณาเขตทางทะเลนะครับทะเลตรงนั้นก็มีนัยยะสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นช่องทางที่เชื่อมเศรษฐกิจนะเส้นทางสายไหมทางทะเลในยุคปัจจุบัน แล้วก็เป็นช่องทางเชื่อมเส้นทางการค้าน้ำมันกับทั่วโลกจากแหล่งน้ำมันในตะวันออกกลางซึ่งเป็นแหล่งขนาดใหญ่ที่สุดของโลกในปัจจุบัน ดังนั้นเราจะเห็นนะครับว่าในแง่นี้แล้วเนี่ย อาณาเขตและดินแดนจึงมีฐานะสำคัญทั้งในฐานะกำลังอำนาจแห่งชาติของชาติที่ครอบครองเส้นทางตรงนั้น ครอบครองพื้นที่ตรงนั้น และฐานะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เป็นจุดยุทธภูมิสำคัญของเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศนั่นเองสำหรับชุดวิชาความขัดแย้งและความร่วมมือระหว่างประเทศนั้น ไม่ได้เป็นเนื้อหาที่มีความยากมากจนเกินไปนะครับถ้านักศึกษาจับจุดประเด็นได้ และคิดในเชิงเหตุผลก็หมายถึงว่าเหตุที่เกิดขึ้นนี้มีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยเนื้อหาแต่ละหน่วยมักจะให้แนวทางในการจำแนกหมวดหมู่ของเหตุนะครับหรือสาเหตุเนี่ยเอาไว้ เช่นอย่างกรณีหมวด หน่วยที่ สิบสามเนี่ยก็จะมีสาเหตุปัญหาอาณาเขตในเชิงประวัติศาสตร์การเมือง สอง คือเชิงทรัพยากรธรรมชาติ และ สาม คือเชิงสังคมวิทยาสังคมจิตวิทยาและชาตินิยมเป็นต้นนะครับหลังจากนั้นปรากฏการณ์ที่อยู่ในหน่วยต่างๆนั้นนำไปสู่ผลลัพธ์อย่างไรบ้าง นะฮะถ้านักศึกษาจำแนกหมวดหมู่นะครับแบ่งออกได้เป็นลำดับขั้นตอนเช่นนี้ ก็สามารถที่จะผ่านชุดวิชานี้ไปได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก สุดท้ายนี้นะครับขอให้นักศึกษาโชคดีครับ ขอบคุณครับ